สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมพรชัยพิมพ์ขุนทศทีมงานรักบ้านเกิด .com นะครับ วันนี้ก็ได้ลงพื้นที่ที่บ้านแสงจันทร์ ตำบลสนามชัยอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ มาพบกับอาจารย์ไพรัตน์ชื่นศรีเกษตรกรสำนึกรักบ้านเกิดปี 2552 ที่มีความเชี่ยวชาญในการทำการเกษตรอินทรีย์ และวันนี้จะมีในส่วนของเทคนิคนะครับ ง่ายๆมาฝากคุณผู้ชมกันก็คือในเรื่องเกี่ยวกับ การเพิ่มผลผลิตลูกฟักข้าวนะครับ โดยการผสมเกสรนะครับ เดี๋ยวเราไปรู้จักอาจารย์กันเลยครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับชื่อว่าไพรัตน์ชื่นศรีนะครับเป็นเกษตรกรสำนึกรักบ้านเกิด
ครับ
ปี 2552 แล้วก็เป็นเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติสาขาอาชีพปลูกสวนป่า
ครับ
ปี 2555 ครับ
วันนี้ยินดี ที่จะเอาเรื่องอะไรมาเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารบนเว็บไซต์rakbankerd .com ครับ
ครับก็มันมีเรื่องหนึ่งที่มันเป็นปัญหาสำหรับเกษตรกรคือ
ครับ
ตัวนี้ฟักข้าวกำลังปลูกกันเยอะแล้วก็เป็น ผลไม้ชนิดที่หนึ่งที่ ช่วยขับสารพิษออกจากร่างกายโดยเฉพาะเรื่องมะเร็ง
ครับ
นะครับ
แล้วฟักข้าวทุกวันนี้ขายในราคาดีไหมครับพ่อ
กิโลละ50 บาท
ครับ
ครับแล้วก็แค่ลูกประมาณลูกกว่าๆก็กิโลหนึ่งแล้ว
อืม
ครับแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังแพร่หลายกันในเรื่องของสมุนไพร
ครับ
ทีนี้เราต้องการเพิ่มผลผลิตซึ่งปกติฟักข้าวมันจะมีทั้งบางต้นก็เป็นต้นตัวผู้ก็ผู้ทั้งหมด
ครับ
ตัวเมียก็เมียทั้งหมดซึ่งไม่สามารถที่จะให้ลูกได้
อืม
ซึ่งก็เป็นปัญหาสำหรับเกษตรกร
ครับ
วันนี้เราก็มีองค์ความรู้ที่จะผสมเกสรยังไงให้เกิดลูกฟักข้าวทุกข้อเลย
ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการทำกันเลยครับ
ครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูในส่วนของฟักข้าวที่เป็นตัวผู้และก็ตัวเมียนะครับ
ครับ ครับ
อย่างตัวนี้จะเป็นตัวผู้
ครับ
เป็นดอกของตัวผู้ซึ่งถ้าตัวไหนเป็นตัวผู้ก็ต้นตัวผู้ทั้งหมด
เราจะสังเกตยังไงครับพ่อครับ วิธีสังเกต
สังเกตดูก็คือมันจะ หลอกมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับแล้วก็ปิดเอาไว้ทีนี้เราก็
ครับ
ตัวนี้เป็นตัวผู้แต่ถ้าตัวเมียก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้
ครับ
นี่คือดอกตัวเมียที่จะบานเหมือนดอกไม้เลย
ครับ
ครับต่างกันครับเนี่ย จะต่างกันมาก นะครับ
อ๋อ สังเกตง่ายๆเลยใช่ไหมครับ
สังเกตง่ายๆครับ แล้วก็เราควรผสมในช่วงเช้าประมาณก่อน3 โมงเช้า
ครับ
นะครับตื่นขึ้นมาก็ผสมซึ่งวิธีการก็ง่ายมาก
ครับ ทำยังไงครับพ่อครับ
ครับ ปกติก็จะมีแมลงผสมแต่ว่ามันก็จะน้อยถ้าเกิดว่าไม่มีทั้งเพศผู้และเพศเมีย
ครับ อืม
เราก็ตอนเช้าตื่นขึ้นมาก็อะไรคลี่ออกมานะครับพอคลี่ออกมาเสร็จนี่คือตัวผู้
ครับ อืม
แล้วก็ ใช้ มือ อันนี้ออกตัวนี้คือเกสรของมันที่อยู่ข้างใน
ครับ
ครับ
แกะเนาะ
ต้องแกะพอสมควรใช่ต้องแกะออก
แกะดูให้มันเห็นสีเหลืองๆตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่สีเหลืองๆนี่คือเรนูเกสรตัวผู้นะครับ
อ๋อ
ครับเป็นลักษณะนี้
ครับ
พอเราได้อย่างนี้แล้วนะครับ พอแกะเสร็จเราก็แค่ตัวนี้เนี่ย
ครับ เอามา
มาสัมผัสกับ
ครับ
ตัวเมียนะครับเนี่ยเกสรตัวเมียซึ่งก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เราก็แต้ม
อ๋อ ผสมกันเลย
ตัวนี้ครับ
ครับ
ตัวผู้ตัวหนึ่งก็จะผสมตัวเมียได้ประมาณ 3-4 ดอก
อ๋อ ครับ หลังจากนั้น
ก็ทิ้งไว้แค่นี้
ครับ
ครับแต้ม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 
แล้วผลผลิตที่ได้รับนะ
เขาก็จะติดเป็นลูกครับ
ครับ
พอนี้เขาจะติดเป็นลูกเลยแต่ถ้าเราไม่ผสม เขาไม่รับการผสมก็จะร่วงอันนี้ก็จะร่วง
อ๋อก็จะร่วงไปตาม
ใช่
แล้วลูกมันก็จะไม่สมบูรณ์ใช่ไหมครับ
ร่วงเลยไม่เป็นลูกเลย
อ๋อ
ครับถ้าไม่รับการผสม
ครับ
นั้นถ้าตัวนี้เราต้องการมากเท่าไหร่ยิ่งดีมันจะเป็นมีเกือบทุกข้อ
อ๋อ
นะครับแล้วก็แต้มแต้มต้องขยันหน่อยในช่วงเช้า
ครับครับหลังจากที่ผสมเกสรเสร็จแล้วเนี่ยประโยชน์หลักๆของการผสมเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ก็จะทำให้ติดผลทุกข้อแล้วก็เป็นเพิ่มผลผลิตขึ้นแล้วก็มันจะเจริญเติบโตได้ดีครับ
ครับ ครับ แล้วก็การดูแลมีอะไรอีกเพิ่มเติมอีกไหมครับ
การดูแลก็มีการให้น้ำธรรมดาให้น้ำให้อาจจะฉีดน้ำทางใบแล้วก็ให้ปุ๋ยทางใบแค่นั้น
อืม ครับ
เขาก็เป็นพืชที่ทนเขาอยู่ได้อยู่แล้ว
ครับแล้วก็เอาไปมันจะดูแลระยะนานไหมครับกี่เดือนครับประมาณ
อ๋อก็ประมาณพอหลังจากผสมถ้าเราไม่ผสมเนี่ย มันจะร่วงเลยแต่ผสมมันติดแล้วก็อยู่ประมาณเดือนกว่า
ครับ ก็จะได้ผลผลิตเลยใช่ไหม
นะครับก็จะได้ผลผลิต
อ๋อครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ไพรัตน์ชื่นศรีมากเลยครับที่ให้ข้อมูลกับพี่น้องเกษตรกรและคุณผู้ชมครับขอบคุณมากครับ
ครับครับ
ครับคุณผู้ชมก็สามารถติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจเหล่านี้ได้บนเว็บไซต์ rakbankerd.com นะครับตอนนี้ผมพรชัยพิมพ์ขุนทศต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ